สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบข้อสงสัยของหลายๆคนนะคะ ที่ถามอ๋อมมาค่ะว่าอ๋อมใช้อะไรทำไมถึงหน้าเด็กตลอดเวลานะคะ พูดเลยว่าอ๋อมใช้ตัวนี้ ใช้มานานมากแล้วนะคะ ครีมของนาวโซนั่นเองค่ะ ใช้ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนคือบำรุงผิวแบบนี้มาเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะคะ และวันไหนที่อ๋อมรู้สึกว่าแบบผิวหน้าของอ๋อมเนี่ยแห้งมากๆ หน้าโทรมไม่มีออร่าหรือว่ารองพื้นไม่ติดหน้านะคะอ๋อมก็จะใช้ครีมนาวโซตัวนี้มาร์คหน้าแบบนี้เลยคุณผู้ชม เราก็ มาพอกหน้าแบบนี้เลย หนาๆพอกไปเลยค่ะ พอกหนาๆค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าคุณเนี่ยโอ้โห เหมือนอิ่มน้ำเหมือนนอนมาเต็มอิ่มแบบ8 ชั่วโมงเลยอะ่ะ แล้วก็ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้น หน้าเหมือนไปทำทรีทเมนต์มาเลย คือหน้าใสมากนะคะ แล้วก็แบบหน้านุ่มมาก คือหน้าขาวใสมาก ดีมากเลยอันนี้ใช้ตลอด อยากจะให้คุณผู้ชมไปลองหามานะ ครีมนาวโซตัวนี้เลย เคล็ดลับหน้าเด็กของอ๋อมค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกล่อมลูกนอนก่อนนะคะ เรียกแล้ว จอมทัพ <laughs> ไปนอนกันค่ะ